ทีมมิตซูบิชิแรลลี่อาร์ตจัดทัพสู้ศึกเอเชียครอสคันทรีแรลลี่ 2023 ส่ง All New Triton ลงสนามป้องกันแชมป์ มิตซูบิชิมอเตอร์คอร์ปอเรชั่นเปิดตัวทัพนักแข่งทีมมิตซูบิชิแรลลี่อาร์ตภายใต้การสนับสนุนด้านเทคนิคจากมิตซูบิชิมอเตอร์เตรียมสู้ศึกพร้อมตั้งเป้าคว้าแชมป์สมัยที่ 2 ในรายการเอเชียครอสคันทรีแรลลี่หรือ AXCR ในเดือนสิงหาคมนี้ โดยมีฮิโรชิมาซุโอกะจากมิตซูบิชิมอเตอร์อดีตแชมป์ดาการ์แรลลี่ 2 สมัยนำทัพในฐานะผู้อำนวยการทีมต่อเนื่องจากปีที่แล้ว รวมด้วยทีมสุดยอดนักแข่งนำโดยชยพลโยธาจากประเทศไทย เจ้าของแชมป์เอเชียครอสคันทรีแรลลี่ 2022 และริฟัตซุงกาจากอินโดนีเซีย ที่จะกลับมาหวนคืนสนามแข่งอีกครั้ง พร้อมด้วยคาซึฮิโกะ ทากุชิ นักแข่งชาวญี่ปุ่นมาร่วมเสริมทัพทีมมิตซูบิชิแรลลี่อาร์ตได้ทำการทดสอบความแข็งแกร่งของรถแข่งไททันแรลลี่คาร์ผ่านการจำลองสถานการณ์การแข่งขันจริง บนถนนในเมืองและบนเส้นทางออฟโรดใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในประเทศไทย โดยในปีนี้ได้ส่งรถแข่ง All New Triton Rally Car ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ทั้งตัวถัง เฟรม แชสซี และเครื่องยนต์ เพื่อขยายขีดความสามารถทางการแข่งขันให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ลงสนามเพื่อป้องกันแชมป์ซึ่งผลจากการทดสอบนั้นทำให้ผู้อำนวยการทีมอย่างมิสเตอร์ฮิโรชิมาซุโอกะก็มั่นใจว่าจะสามารถคว้าแชมป์2สมัยติดต่อกันได้สำเร็จ